สวัสดีชาว LINE TODAY POP
สวัสดีชาว LINE Today วันนี้เราอยู่กับ
กวางค่ะ
บีบี
มิวค่ะ จาก The Face Thailand
The Face Thailand
กวางค่ะ
บีบีค่ะ
มิวค่ะ
Oh. Funny, confident, and weird as frick.
ตลก น่ารัก สวยค่ะ
เอ้ย
สำหรับกวางนะคะ สวยโก๊ะตลกด้วย
หนูให้หนึ่งล้านร้อยร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ
เพ้ราะว่ารู้สึกว่าหนู very like เป็นตัวของตัวเองแล้วก็แบบปัง
อืม
yeah
ถ้าบีบีให้หนึ่งล้าน กวางก็ให้สองล้านได้ไหมเออ
โอ้ ได้สิ สิบล้านค่ะ
สติกรสเตียคือ oh my god หนูไม่รู้ว่าหนูจะรอดไหม หนูไม่เคย act ในชีวิตเพราะมันเป็น acting ที่เรามีแค่ภายใน ยี่สิบ นาที แล้วก็มีแค่สาม take คือมันรู้สึกกดดันแล้วก็ blocking คือมันเป็น long take ที่ สี่ นาทีอะค่ะทุกคนก็หนูภูมิใจนั้นที่สุดค่ะ
มีทรสเม่ค่ะ เพราะรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ได้เดินกับน้องบีบีด้วยทำให้รายการสนุกนะคะทุกคน
ใช่
ชอบแคมเปญโหนโหนสลิงค่ะ เพราะว่ามันแบบสนุกอะชอบเนาะมันแบบว่าท้าทายดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ care แบบไม่ care ว่าโอ้ฉันอายคนนี้คนนี้จะคิดเรายังไง คือต้องจำไว้แบบ at the end of the day เรา live for yourself แล้วก็เราจะแบบ be by yourself the whole entire rest of your life you know so just ไม่ต้อง care เพราะตอนเราไม่ care คนก็จะมาหาเราเอง
อืม
เราแบบเป็น aura ที่ it's a self you know
Yeah. Fake it until make it แล้วมันก็จะมาเองค่ะ
กวางก็คือเป็นตัวเองค่ะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์ใครเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแคร์คนทั้งโลกใช่
ใช
เลิ่ ศ
we don't please them people but we please ourselves.
เลิศ
ติดต่อบีบีในทุกอันที่บีบีทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบีบีจะทำให้เต็มที่แล้วก็บีจะมีงานเยอะๆ แล้วก็ขอให้หนูมีงานเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันค่ะ ไอ จี บี บีคือ บี บี Polak แล้วก็ใน TikTok คือ บี บี Polak แปดเก้าค่ะ
ก็ฝากติดตามผลงานของกวางด้วยนะคะ ใน ไอ จี กวาง underscore กิชยาค่ะ แล้วก็ติดตามผลงานกับทีมกันตนาเร็วๆนี้ เฮ้ย
เหมือนกันนะคะ ฝากติดตามอยู่ใน ไอ จี มิว เอ็ม ที พี TikTok มิว เอ็ม ที พี นะคะ มีอะไรสนุกๆมาแน่นอน ขอบคุณค่ะ